สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกเช่นเคยกับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในวันนี้คุณ kru.phueng จะพาเด็กๆนะคะ มาระบายสีผลไม้ฤดูร้อนนั่นเองค่ะ ค่ะเด็กๆพร้อมที่จะทำกิจกรรมกับคุณ kru.phueng หรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนและวิธีการสาธิตกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
สร้างสรรค์ในวันนี้นะคะ คุณ kru.phueng นะคะ ก็จะพาเด็กๆนะคะ มาระบายสีผลไม้ฤดูร้อนกันนั่นเองค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์ในการทำงานศิลปะ ในครั้งนี้กันเลยค่ะ ก็จะมี 1 สี 2 ใบงาน และ 3 ดินสอนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนชื่อตนเองลงไป เมื่อเด็กๆเขียนชื่อตนเองแล้วลงไปแล้วนะคะ ผลไม้อะไรนะที่เป็นผลไม้ฤดูร้อน ให้เด็กๆนำหมายเลขนั้นมาใส่ในช่องด้านล่างนั่นเองค่ะ อย่างเช่น แตงโมใช่ไหมคะ แตงโมเราชอบทานในฤดูร้อนเด็กๆใส่หมายเลข1เลย หมายเลข2มังคุด มังคุดนะคะ เป็นผลไม้ฤดูอะไรคะเด็กๆฤดูร้อนเช่นกัน บ้านใครปลูกมังคุดบ้างเอ่ย คุณ kru.phueng ว่าบ้านเด็กๆของเด็กๆทุกคนนะคะ ต้องปลูกมังคุดไว้แน่เลย แล้วที่รูปที่3เป็นรูปอะไรคะเด็กๆ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่เป็นผลไม้ฤดูอะไรคะเด็กๆ สตรอเบอรี่นะคะ เป็นผลไม้ฤดูหนาวนั่นเองค่ะ ต่อมาทุเรียนหมายเลข4ใช่ไหมเนี่ย เรากินทุเรียนหน้าร้อนดีไหมคะเด็กๆ ไม่ดีนะคะ และสุดท้าย 5 มะม่วงนะคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ มะม่วงนะคะ ก็คือผลไม้ฤดูร้อน เมื่อเด็กๆใส่หมายเลขลงไปแล้วนะคะ จากนั้นให้เด็กๆนะคะ ระบายสีให้สวยงามได้เลยค่ะ เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ บันทึกคำพูดของเด็กๆลงในช่องด้านล่างนี้ด้วยนะคะสำหรับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในวันนี้คุณ kru.phueng ต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ